ก็เลยจำเป็นต้องปลูกอ้อยนะครับ หรือว่าหักคอปลูกเลยนะ นี่คือ มันคือปัญหานะครับ การจัดการ เรื่องเงินเงินคำคำครับมันบอกไปเขาไปได้เขาต้องจัดการให้ได้ก่อน มันอาจจะมีผลดีนะคะเราปลูกมันก่อนมันอาจปีหน้าเราอาจจะปลูก อ้อยได้งามแม่นบ่แต่ว่า ภาระของเรามัน ไม่รอเรานะครับ มันต้องหมุนไปด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาเจอกันอีกคลิปนะเกี่ยวกับอ้อย คลิปนี้ผมพาเข้ามาดูนะครับ ในจุดที่ เป็นจุดที่เราไม่ได้ทำการหรือปลูกใหม่นะครับ หรือว่าหักคอปลูกนะเป็นพื้นที่เต็มนะเตรียมไว้ปลูกอ้อย นะครับ โดยเฉพาะ หรือว่า พื้นที่ส่วนนี้ คือพื้นที่ที่เราบริหารจัดการดินได้นะครับ ไม่มีปัญหาไม่ได้มีปัญหาเรื่อง นะครับ หรือต่อปลูกใหม่นะครับ หรือว่าติดขัด อะไรนะครับ ส่วนนี้ยังไม่เคยพาเข้ามานะครับ ในส่วนพื้นที่ส่วนนี้นะครับ ว่าผล งานนะครับ หรือว่าความแตกต่างจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือลักษณะคร่าวๆของการปลูกอ้อยสองเมตรนะครับ นะนี่คร่าวๆนะครับ นี่เป็นคลิปแรก ที่ผมจะพาเข้ามาดูนะครับ ใน เกณฑ์เฉลี่ยหรือว่าการขั้นตอนการทำอ้อย ปลูกห่างนะครับ เพื่อเปรียบเทียบผลผลิตว่ายืนกลางอยู่ที่ สิบห้า ตัน ได้ไหมนะครับ และก็ถ้าได้ ก็จะยังพยายาม ปลูกออกให้มันห่างไปอีก นะ แต่ว่าเราคงทำไม่ทันนะครับ ในรอบการปลูกที่จะถึง เพราะเอาความมั่นใจหรือว่าเอาความชัวร์ก่อนนะครับ ในช่วง ตัดเข้าหีบก่อนนะครับ ว่าผลผลิตเราจะได้ ถึงไหมนะเราจะไม่มองด้วยตาเปล่านะครับ หรือว่าอ่านด้วยตาเปล่า นะคือเอาผลชัวร์นะครับ นี่คือลักษณะ อ้อย นะผม จะบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าพื้นที่ที่ผมปลูกเนี่ยเนื้อที่ยี่สิบไร่ นะครับ ประมาณยี่สิบไร่กว่าๆนะครับ เป็นพื้นที่เต็ม นะครับ หรือว่าพื้นที่ที่ปลูกอ้อย ที่สมบูรณ์นะครับ หรือว่าพื้นที่ที่เราจัดการบริหารดินได้ นะ จริงๆนะครับ คือแค่มีพื้นที่แค่ ห้าหรือหกไร่นะครับอยู่ประมาณนี้ นะส่วนที่เหลือสิบกว่าไร่นะครับสิบสี่ สิบห้าไร่นะ คือเป็น พื้นที่หักคอปลูกทั้งหมด นะครับ ดังนั้น <coughs> คลิปที่ผมลงเรื่อยๆนะครับบ่อยๆที่ผมเข้าไปทำนะส่วนมากจะอยู่ในบริเวณที่ หักคอปลูก นะครับไม่ใช่พื้นที่เต็มที่เราบริหารจัดการได้นะแต่วันนี้ผมจะพาเข้ามาดูนะครับในพื้นที่เต็ม นะครับ ว่าลักษณะอ้อยเป็นยังไง เนี่ยครับ อ้อยพื้นที่เต็ม นะครับประมาณห้านะครับถึงหกไร่ดูลักษณะอ้อย นะเกณฑ์เฉลี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะดีจะได้เท่าที่ คาดการไว้ไหมนะครับให้ยืดการอยู่ในประมาณ สิบสี่เอ้ยสิบห้าตันต่อไร่นะครับ จะถึงไหม นะ รอลุ้นกันนะครับ นี่คือส่วนที่เราจะเอา พื้นที่พวกนี้นะครับ ไปเป็นเกณฑ์นะในการ ประเมิน นะครับว่า ปลูกระยะสองเมตรเนี่ยจะได้ น้ำหนักต่อตันไอ้น้ำหนักต่อไร่เนี่ยเฉลี่ยจะถึงสิบห้าตันไหมหรือว่าสิบห้าอัพไหมนะครับดูลักษณะอ้อย อ้อยตอนนี้อยู่ประมาณสามเมตรนะครับตีเฉลี่ย นะอ้อยประมาณสามเมตร ก็จะเป็นพันนะครับ พันอ้อยก็จะ ดูครับค้าเขากันไป นะระหว่าง ขอนแก่นนะครับกับยักษ์เขียว แต่เท่าดูๆนะครับ ขนาดของลำระหว่างยักษ์เขียวกับขอนแก่นเนี่ย ตอนนี้ ความแตกต่างจะไม่ค่อยเยอะนะ เท่าที่ผมดูแต่ว่าเราดูเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนใช่ไหม ว่าระหว่างยักษ์เขียวกับขอนแก่น แต่ยังไงก็ยักษ์เขียวนะต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันสามารถดึงนะครับดึงขนาดลำ ของขอนแก่นขึ้นไปได้ นะครับให้ใหญ่ขึ้นได้ นะ ดูคร่าวๆนะครับ ลักษณะลำอ้อยนี่นะครับขนาดดูเอาครับ แขนนะครับข้อแขนเลย วัดอ่าเนี่ยครับ ดูลักษณะลำอ้อยนี่กำขัดมือเลยนะ นะครับนี่คือลักษณะ ส่วนที่สมบูรณ์นะครับหรือว่าส่วนที่เราบริหารจัดการ ได้ นะ คือบทสรุปนะครับที่พาเข้ามาดูคืออยากมาดู ว่าความ การที่เราบริหารจัดการที่จัดการดินได้นะครับแล้วก็ปลูกระยะสองเมตรเนี่ย ลักษณะอ้อยจะเป็นยังไงนะครับ ดูคร่าวๆ นะดูสังเกตความถี่ของต้นนะครับ จะหนาจะได้เยอะ สังเกตไหมครับนี่ ในในร่องเนี่ย นี่คือหัวสามสิบนะครับใช้หัวสามสิบปลูก ระยะสองเมตร ความหนาของลำต้นนี่จะหนานะครับหนาจัดเลยล่ะถือว่าจัดเลยนะครับ คร่าวๆนะ นะครับเกณฑ์เฉลี่ยดูลำต้นสองเมตร โอ้ย สองเมตรสามเมตรนะครับตีเฉลี่ยอยู่ประมาณสามเมตรคร่าวๆ นะครับโอเคนะครับ ดูลักษณะลำอ้อยนะครับความถี่ ของลำ ขนาด บิ๊กบิ๊กนะครับทั้งนั้นเลย เกณฑ์เฉลี่ยก็ <coughs> ถ้ามองในตาเปล่าเนี่ยผมคาดการเองนะครับก็น่าจะได้นะครับ แต่พยายาม นะครับพยายามมาตกมาแต่งมาสางนะครับเพื่อให้ได้เพิ่มขึ้น นะครับ เพราะอะไร เพราะเราต้องเอาส่วนที่ <coughs> เป็นอ้อยนะครับที่ เราจัดการบริหารดินได้ตั้งแต่แรกเนี่ยไปกบส่วนที่ เป็น อ้อยนะครับหรือปลูกใหม่นะหรือว่าอ้อยหักคอปลูกนะครับเราเอาต้องพยายามเอาผลผลิตตัวนี้ ไปถม นะครับไปถมผลผลิตของ ส่วนที่ เป็นอ้อยหักคอปลูกนะ เพื่อให้เกณฑ์เฉลี่ยจำนวนต่อตันนะครับจำนวนตันต่อไร่เนี่ยให้ได้ ขยับขึ้นมานะเพราะว่า แปลงหรือปลูกใหม่หรือว่าหักคอปลูกอัตราการเกิดของเขาจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะเราไปพลาดตอนบริหารจัดการดินเราเร่งนะครับหรือว่า ทุนเราไม่ถึงที่จะไปสามารถกำจัดหญ้ากำจัดเศษวัชพืชได้ทัน นะพอเรารีบเพราะว่าดินเรามันที่สูง เราไถแล้วเราต้องรีบจัดการปลูกลงเลย นะครับมันแห้งเร็วนะเป็นดิน สภาพดินดินทราย นะครับทรายทรายแดงทรายภู นะมันจะแห้งเร็วนะเพราะเราไม่ได้เปิดหน้ารับน้ำฝนตั้งแต่แรกเนาะส่วนพื้นที่พวกนี้ คือเราเปิดหน้ารับน้ำฝนได้นะครับ มันเลยสามารถ เก็บความชื้นได้นานนะดินก็ ไม่แห้งง่ายไอ้ส่วนที่รื้อปลูกใหม่มัน เป็นพื้นที่ไม่ได้เตรียมดินนะครับมันเลยต้องรีบ และหญ้าเราเยอะนะครับปีที่แล้วเราทำอ้อยไม่ได้ใช่ไหม คือเป็นอ้อยหักคอปลูกเหมือนกันนะครับแต่ เราไม่ได้จัดการอะไรเลยคือปล่อยไปเลยครับหญ้าเยอะอะไรรกรุงรังไปเลยนะก็เลยเอาพันธุ์จากส่วนที่ปลูก รอบนั้นแหละครับมาทำพันธุ์แล้วก็ปลูกใหม่ นะ หลายคนก็อาจจะคิดว่า ทำไมไม่ <coughs> ทำไมไม่ ปลูกอย่างอื่นทดแทนไปก่อนนะครับทำไมไม่ปลูกมันนะ มันอายุสั้นนะพวกมันรอปลูกรอบใหม่นะครับห้าหกเดือนอย่างเนี้ย แต่ ต้องเข้าใจนะครับว่า เขาเรียกอะไร ภาวะ ใช้จ่ายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเหมือนกันผมพยายามปลูกพื้นที่ให้เต็มก่อน นะ นะครับพื้นที่ให้ให้เต็มนะครับทำเป็นอ้อยให้เต็มนะครับ เพื่อนำมาบริหารจัดการเงินนะครับหรือว่าค่าใช้จ่าย นะให้เป็นหลักก่อนเพราะอะไรครับรู้ไหม ในการทำมันนะครับถ้าเราไม่ปลูกนะไม่หักคอปลูกแล้วหันไปปลูกมันเนี่ยครับ อัตราเกณฑ์เฉลี่ยของมันนะการทำมันต่อ ไร่นะครับจำนวนตันต่อไร่เนี่ยถ้ามันห้าหกเดือนเนี่ย เกณฑ์เฉลี่ยก็อยู่ประมาณสามตัน นะครับสามตันถ้าตีเงินก็อยู่ประมาณ หกพัน อ่า สองตันกว่าสามตันนะครับตีเฉลี่ย ตีเป็นเงินก็ตีอยู่หกพันนะครับแต่ว่าที่เราทำอยู่นี้คือหักรีบหักคอปลูกนะครับ ขอให้ได้อ้อยนะครับพยายามผลักดันให้ได้อ้อยนี่ ส่วนที่หักคอปลูกให้อยู่ในสิบตัน นะ ตีคร่าวๆนะครับให้อยู่ประมาณนี้ก่อน แล้วพยายามทำพวกนี้นะครับพวกที่ เตรียมดินได้นะครับเอาไปกบตัวนั้นให้มันเพิ่ม เฉลี่ยต่อตันให้เพิ่มขึ้น นะ เพราะเราคำนวณว่าการหักคอปลูกเนี่ยถ้าได้สิบตันนะถ้ายืนพื้นอยู่สิบตัน กับทานทำมันหกเดือนนี้ได้อยู่ประมาณ สามตัน เราคำนวณเรื่องเงินนะครับจำนวนเงินเราจะได้มากกว่า การปลูกมัน นะผมจะคิดแบบนั้น นะครับมากกว่า ก็เลยจำเป็นต้องปลูกอ้อยนะครับหรือว่าหักคอปลูกเลยนะนี่คือ มันคือปัญหานะครับการจัดการ เรื่องเงินเงินคำคำครับมันบอกไปเขาไปได้เขาต้องจัดการให้ได้ก่อน มันอาจจะมีผลดีนะคะเราปลูกมันก่อนอาจปีหน้าเราอาจจะปลูก อ้อยได้งามมันบ่แต่ว่า ภาระของเรามัน ไม่รอเรานะครับมันต้องหมุนไปด้วยโอเคคร่าวๆครับนี่คือลักษณะอ้อย แปลงที่สมบูรณ์นะครับบริหารจัดการได้ส่วนแปลงที่หากเขาปลูกก็เป็นอีกสภาพหนึ่ง นะเราเป็นคนทำนะครับเราเข้าใจปัญหาของเราดีนะเราต้องเรา ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะโอเคครับคลิปนี้ พาเข้ามาดูสวนที่สมบูรณ์นะครับอัตราอ้อยเดี๋ยวเราไป เทียบ